KnowledgeTimes BizView ค่ายรถสะเทือน Xiaomi ทุ่มหมื่นล้าน ลุยตลาดรถยนต์ไฟฟ้า พร้อมปล่อยในปี สองพันยี่สิบสาม
Xiaomi แบรนด์เทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่เรารู้จักกันในฐานะเจ้าของแบรนด์ Smartphone และอุปกรณ์เทคโนโลยีที่มีสินค้าและบริการอีกมากมาย ประกาศเปิดตัวธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้า ด้วยเงินลงทุนมูลค่า หนึ่งหมื่นล้านหยวน หรือประมาณ ห้าหมื่นล้านบาท โดย Lei Jun CEO และผู้ก่อตั้ง Xiaomi ได้ออกมาประกาศว่าตอนนี้เขาได้จดทะเบียนตั้งบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเป็นทางการแล้ว โดยใช้ชื่อว่า Xiaomi อี วี Incorporated พร้อมเผยความมั่นใจผ่านคำกล่าวด้วยว่า ยินดีที่จะนำชื่อเสียงของตัวเองมาเสี่ยง และต่อสู้เพื่ออนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะของเรา ทั้งนี้ หากย้อนไปเมื่อราวๆปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา Xiaomi ได้เข้าซื้อบริษัทสตาร์ทอัพผู้พัฒนาในด้านเทคโนโลยีการขับรถยนต์แบบอัตโนมัติจากจีนที่ชื่อ Deep Motion ด้วยเงินกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งเป็นการเตรียมพร้อมของ Xiaomi อย่างชัดเจนถึงการเข้าสู่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้า โดยนักวิเคราะห์มองว่ารถยนต์ไฟฟ้าที่ Xiaomi จะพัฒนาขึ้นนั้น อาจมาพร้อมเทคโนโลยีการขับเคลื่อนอัตโนมัติในเลเวล สี่ คือระดับที่รถสามารถขับเคลื่อนด้วยตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ รวมถึงสามารถรับมือกับการขับในเขตเมืองได้ด้วยตัวเอง เรียกได้ว่าเทียบเคียงกับ Full Self Driving อย่าง Tesla ของอีลอน มัสก์เลยก็ว่าได้ สำหรับ Xiaomi อี วี Incorporated ในปัจจุบันมีพนักงานแล้วกว่า สามร้อย ตำแหน่ง จากผู้สมัครทั้งหมดกว่า สองหมื่น คน และยังได้วางแผนอัดฉีดเงินทุนเพิ่มเติมกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทภายในเวลา สิบ ปีด้วย ขณะที่ทาง Xiaomi ก็ได้ตั้งเป้าหมายว่าจะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม หรือในอีก สอง ปีข้างหน้า โดยรถยนต์ดังกล่าวจะมากับความสามารถที่สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Smart Device เพื่อตอบสนองประสบการณ์การใช้งานทุกผลิตภัณฑ์ของ Xiaomi ทั้งหมดได้อีกด้วย สำหรับสิ่งที่เข้ามาสนับสนุนก้าวครั้งใหม่ของ Xiaomi ในครั้งนี้ เชื่อกันว่ามาจากแรงส่งของผลประกอบการไตรมาส สอง ที่ผ่านมา ที่บริษัทมีรายได้สุทธิสูงถึง แปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านหยวน เพิ่มขึ้นจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนหน้า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จนส่ง Xiaomi ก้าวขึ้นเป็นผู้ผลิตสมาร์ทโฟนเบอร์สองของโลก แซงหน้า Apple ได้สำเร็จ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า Xiaomi คือแบรนด์ที่สามารถทำได้ดีในทุกอุตสาหกรรมหากคิดจะออกตัวทำ แถมทำได้ดีในเชิงคุณภาพสูง แต่ราคาต่ำกว่าผู้เล่นรายอื่นๆเสมอในทุกผลิตภัณฑ์สินค้าด้วย อย่างไรก็ตามไม่เพียงแค่ค่ายสมาร์ทโฟนอย่าง Xiaomi เท่านั้นที่ก้าวเข้าสู่ตลาดแบบนี้เต็มตัว แม้แต่ Apple ก็เล็งเห็นถึงโอกาส โดยได้ลงทุนร่วมกับ Hyundai และ Kia Motor Corp กว่า สามพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ไปก่อนหน้านี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งหลายฝ่ายคาดการณ์ว่า Apple Car รุ่นแรกจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มี Performance สูงกว่ารถยนต์ไฟฟ้าปกติทั่วไปในตลาดปัจจุบัน และตั้งเป้าเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ด้วย
ก็เรียกได้ว่าตลาดรถยนต์ในนาทีนี้อาจไม่ใช่เวทีของค่ายรถยนต์เหมือนในอดีตอีกต่อไปแล้ว